พุทธวจนะบอกว่า ให้ใส่จีวร แล้วพระบอกผมขอนุ่งกางเกงได้ไหมใส่เสื้อ พระเจ้าให้ใช้บาตรบอกผมขอใช้จานได้ไหมเป็นบริขาร อาตมาถึงว่าให้สังเกตง่ายๆพระคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ทำตามพุทธวจนะคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าของคุณเหรอ สิทธินี้ไม่มีสิทธิ์หมดสิทธิ์ใช่ไหมอ่า เพราะนั้นพระที่ไม่ทำตามที่พระเจ้าบอกพระเจ้าก็ไม่ได้เรียกว่าพระนะ ใช่ไหมไปดูพระสูตรเรื่องกูเป็นโค ลามันเดินตามฝูงโคไปข้างหลัง กีบเท้ามันก็ไม่เหมือนสีมันก็ไม่เหมือนเสียงมันก็ไม่เหมือน ลามันก็เสียงหนึ่งโคมันก็เสียงหนึ่ง มันก็ร้องเอาเองว่ากูเป็นโคกูเป็นโค ภิกขุเดินตามหมู่ภิกขุไปข้างหลัง แต่ศีลสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกขุทั้งหลาย จิตตสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกขุทั้งหลายปัญญาสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกขุทั้งหลาย ภิกขุรูปนั้นก็ร้องเอาเองว่าข้าก็เป็นภิกขุข้าก็เป็นภิกขุดังนี้เท่านั้น ไอ้พระเจ้าว่าไว้อะ ถ้าเธอไม่ใช่ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ใช่ไหม ดังนั้นการที่เราจะทำ ชื่อว่าเราทำให้ทานกับภิกขุในธรรมวินัยนี้ไหมไม่ใช่ เราให้ทานกับปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นต่างหาก หรือเรียกว่าผู้ปลอมบวช ในศาสนานี้ หรือว่าถ้าโยมทำไปแล้วถามว่าได้อานิสงส์ไหมเอาไปดูผ้าเปลือกปอพระเจ้าตรัสเอาไว้ พระที่ทุศีล แม้จะเพิ่งบวชใหม่ แม้จะบวชนานแล้ว บวชปานกลางบวชนานแล้วก็ตาม แต่เป็นคนทุศีลเนี่ย มีความเป็นอยู่ลามกเลวทราม ทานที่ให้มีอานิสงส์มากไหมมีผลมากไหมไม่มีพระเจ้าตรัสไว้นี่ไง แม้ภิกขุผู้เป็นเถระเนี่ย นะอ่าแต่เป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน มีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอเนี่ยไล่ไปเรื่อย ชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น จะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน